ส่วนกกต.นะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์กกต.ใช้เวลาวันที่ 2สำหรับการประชุม เพื่อจะหาข้อยุติว่าจะทำอย่างไรกับปัญหาที่ตกค้างในการเลือกตั้ง ประเด็นแรกนะครับ ในส่วนของ ผู้ที่ยังไม่สามารถที่จะมาลงคะแนนได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงการเลือกตั้งล่วงหน้า 26 มกราคม หรือการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 2 กุมภาเนี่ยมีหน่วยเลือกตั้งประมาณ 12,800 12,000 กว่าหน่วยขอไปฮะ 1,284 หน่วยใน 18 จังหวัดที่ไม่สามารถเปิดให้มีการเข้าไปลงคะแนน รวมถึงกลุ่มที่ไม่ได้มาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะมีอุปสรรคเมื่อ การเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับประมาณสัก2 ล้านคน บทสรุป กกต.ก็จะเยียวยาในกลุ่มนี้นะครับโดย สัปดาห์หน้า วันอังคาร ก็จะประชุมกันเพื่อจะหาข้อยุติว่าจะกำหนดวันลงคะแนน เฉพาะ คนที่ไม่สามารถไปลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งที่ถูกปิดไป นะครับ ส่วนคนที่ไปลงคะแนนได้ จบแล้วนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเขตบางกะปิ เขตบางกะปิจะมีทั้งสองกลุ่ม กลุ่มที่หน่วยเปิดให้ลงคะแนนแล้วไปลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว กับหน่วยที่ถูกปิดการลงคะแนนเป็นต้นว่าที่ตั้งอยู่ในสนามกีฬาแล้วก็ไม่มีกรรมการประจำหน่วยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกำหนดวันให้ไปลงคะแนนเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ อันนี้อธิบายง่ายๆนะครับทุกผู้ชมครับรวมถึง ในเขต ที่ปิดอย่าง 100% เป็นต้นว่าไม่ใช่เป็นต้นว่านะครับที่หลักสี่ที่ราชเทวีที่ดินแดง อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่จะจัดให้มีวันลงคะแนนใหม่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ที่ยังไม่ครบถ้วนกระบวนความกกต.สัปดาห์หน้าจะประชุมกันเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งใหม่สำหรับกลุ่มนี้ โดยที่ ก็จะดูจังหวัดที่มีความพร้อมก่อนอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรบอกนะครับ ดูแนวโน้ม5จังหวัดพร้อมทันที แล้วก็มีจังหวัดที่เหลือก็จะทยอยดูความพร้อมซึ่งจะดูจากลักษณะการเคลื่อนไหวที่จะมีการคัดค้านหรือขัดขวางการเลือกตั้งหรือไม่อันนี้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นนี้ไม่ค่อยมีข้อถกเถียง ประเด็นที่จะมีข้อถกเถียงต่อไปก็คืออาจารย์สมชัยแถลงเมื่อวานนี้ 28 เขตเลือกตั้งใน 8 จังหวัดภาคใต้ที่ยังไม่มีผู้สมัครเลย อันนี้แหละครับ คือยังไม่สามารถสมัครได้เลยเนี่ยนะครับ 8 จังหวัด 28 เขต กกต.มีมติเมื่อวานนี้เห็นว่า รัฐบาลจำเป็นต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ เพราะกกต.ไม่มีอำนาจออกประกาศกกต.มติเช่นนี้กกต.จะทำจดหมายมาถึงรัฐบาลเพื่อรัฐบาลตอบกลับมาเป็นลายลักษณ์อักษร นักข่าวก็ถามล่วงหน้านะครับว่า ถ้ารัฐบาลระบุว่าไม่สามารถออกพระกฤษฎีกาใหม่จะทำยังไง เพราะกฤษฎีกาปัจจุบันยังมีผลบังคับใช้อยู่ อาจารย์สมชัยก็บอกว่าคนที่ให้สัมภาษณ์ยังไม่รู้ว่าเป็นใครอาจจะเป็นเพียงความคิดความเห็น ถ้ามีความเห็นขัดแย้งกันจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ อาจารย์สมชัยตอบว่า ถ้าเห็นเหมือนกับกกต.ก็เดินหน้าต่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะทำยังไงต่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชม 28 เขตเลือกตั้ง ในจังหวัดภาคใต้ 8 จังหวัด ซึ่งยังไม่มีผู้สมัครเลย กกต.เห็นว่าต้องประกาศกฤษฎีกาฉบับใหม่ และก็มีการเริ่มต้นกระบวนการใหม่คือกำหนดวันรับสมัครกำหนดวันลงคะแนนล่วงหน้ากำหนดวันเลือกตั้งเฉพาะ 28 เขตใน 8 จังหวัด